สถาบันแห่งชีวิตประดิษฐ์ศาสตร์
วชิรพร สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องแอ
ครับ
ล
วันนี้เราก็ผมมาดูความเปลี่ยนแปลงของที่นี่ครับแล้วก็ในฐานะศิษย์เก่าก็อยากมาดูสิ่งที่มาสเตอร์ปฏิทำไว้ครับ
ยินดีค่ะวันนี้ก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะคุณครูชื่อคุณครูวชิราพรศรีขำนะคะ
ครับ
คุณครูจะพาน้องแอลมาขอพรนะคะนักบุญโยเซฟซึ่งเป็นองค์อุปถัมภ์ของโรงเรียนเรานะคะก่อนอื่นเราก็จะไปขอพรท่านก่อนนะคะ
ครับ ครับ ตรงนี้ครับ
สัญลักษณ์ภคินีที่พันเกี่ยว รวงข้าวเขียวพื้น
อาคารนี้ก็จะเป็นอาคารเซนโยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพาน้องแอลนะคะไปเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของโรงเรียนนะคะโดยคุณครูจะพาน้องแอลไปที่ห้องฉลองวัดนะคะซึ่ง
ครับ อืมครับ
ภายในห้องฉลองวัดนะคะเขาก็จะมีประวัติของโรงเรียนนะคะการก่อตั้งของคณะ
ภคินีเซนปอนเดอะชาร์ต
ภคินีเซนต์ปอลเดอะชาร์ตใช่ค่ะเมื่อพร้อมแล้วเราก็จะไปสู่ภายในห้องกันเลยนะคะ
อืมครับ ครับไปกันครับ
สวัสดีค่ะ ตรงนี้นะคะคือประวัติของคุณพ่อหลุยโชเวค่ะ เป็นผู้ก่อตั้งนะคะ คณะภคินีเซนต์ปอลเดอะชาร์ตค่ะ ตรงนี้นะคะคือประวัติของคุณแม่มารีอานเดอตียีค่ะ เป็นผู้ร่วมก่อตั้งคณะภคินีเซนต์ปอลเดอะชาร์ตค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นประวัติการเริ่มต้นคณะนะคะในประเทศไทย ส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็นสถานที่ทำงานในการเผยแพร่ธรรมในประเทศไทยนะคะของคณะภคินีเซนต์ปอลเดอะชาร์ตค่ะ โรงเรียนเซนต์โยเซฟเพชรบุรีของเรานะคะ จะตั้งอยู่ตรงนี้ แล้วโรงเรียนของพี่แอลตั้งตรงไหนคะ
ของโรงเรียนของพี่อยู่เซนฟรังซีสเซเวียเมืองทองครับ
ค่ะ ตรงนี้นะคะคือสถานที่ทำงานนะคะในการเผยแพร่ธรรมนะคะ ทั่วโลกของคณะภคินีเซนต์ปอลเดอะชาร์ตค่ะ
ซึ่งตรงนี้นะครับคือนักบุญโยเซฟนะครับ ซึ่งท่านเป็นองค์อุปถัมภ์ของโรงเรียนเซนต์โยเซฟเพชรบุรีของเราครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับ คือประวัติของโรงเรียนเซนต์โยเซฟเพชรบุรีครับ
พี่แอลต่อไปนะคะหนูจะพาพี่แอลไปดูห้องดนตรีไทยของโรงเรียนเรานะคะ ที่มาเซอร์ประทีปปรัชญาคุณอธิการฤดีนะคะ ได้ปรับปรุงห้องดนตรีไทยไว้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ คุณครูก็จะพาน้องแอลนะคะ ไปชมการสอนของ
อืม
teacher นะคะของมิสฟิลิปปินส์กันค่ะ ไปชมว่าภาพบรรยากาศการเรียนการสอนของโรงเรียนเซนต์โยเซฟเพชรบุรีนะคะ
ครับ
เป็นแบบไหนจำสมัยตอนเด็กๆได้หรือเปล่าว่าต่างไปจากเดิมไหมนะคะ
ครับ ต่างไปเยอะเลยครับตอนนี้เราก็เน้นหลักสูตรภาษาอังกฤษเป็นหลักเลยครับ
ใช่ค่ะ
Who says the grapes is lighter than the dog?
Carne is for meat and omni is for all. Okay, both plants and meat. Okay, now let's discuss it one by one. Let's start with the herbivore. Okay, herbivores eat grasses, plant. Again, plants. What else?
คุณครูครับแล้วก็ส่วนถัดไปเราจะไปที่ไหนกันครับ
เดี๋ยวคุณครูจะพาพวกเรานะคะ ไปดูห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์กันนะคะ ซึ่งตอนนี้จะมีน้องๆนะคะทำการทดลองกันอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องๆทำการทดลองอะไรกันนะคะ ค่ะพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
ไปกันครับ ไปกันครับ คุณครูสวัสดีครับ ตอนนี้น้องๆทำกิจกรรมอะไรกันอยู่อะครับ
การแยกสารด้วยการระเหยแห้งครับ
การแยกสารด้วยการระเหยแห้งค่ะ
ศึกษาดีมีวินัยใจเมตตา เราใฝ่หาคุณธรรมจะเกิดผล รู้หน้าที่มีวินัยอุทิศตน มุ่งอดทนเลิศล้ำการงานดี รู้คุณชาติศาสนาองค์กษัตริย์ เราร่วมรักในเกียรติเธอศักดิ์ศรี
นะครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่หอประชุมพระแม่มารีอานะครับ ซึ่งข้างในนะครับมีกิจกรรมการแทงหยวกนะครับ การแทงหยวกนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเพชรบุรีเลยนะครับ
พี่ไม่ได้เรียนนานแล้วว่าหลังจากที่พี่จบม.3 ไปพี่ไปต่อที่โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียก็ไม่ได้มีภูมิปัญญาเพชรบุรีครับแล้วก็
อ๋อ
เราพี่อยากลองทำการแทงหยวกครับว่า
เดี๋ยว
ฝีมือยังเหมือนเดิมอยู่ไหมครับไปดูกันครับ
<laughs> ครับผม
เราไปดูเลยค่ะน้องๆกำลังทำ
เราไปดูกันครับ
กิจกรรมอยู่นะคะ
สวัสดีครับ
ศึกษาดีมีวินัยใจเมตตา เราใฝ่หาคุณธรรมจะเกิดผล รู้หน้าที่มีวินัยอุทิศตน
น้องๆเขาทำอะไรกันนะครับคุณครู
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าน้องๆทำการทดลองอะไรกันเนี่ย
อันนี้
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ค่ะทำอะไรกันอยู่คะเด็ก
ับ
อันนี้คือเครื่องฉีดน้ำแรงดันแบบไม่ใช้ไฟฟ้าครับผม
ๆอ๋อ
อ๋อ
สามารถโชว์ได้เลยไหมคะตอนนี้ได้ค่ะพร้อมโชว์เลยไหมคะ
ได้เลยครับได้เลยครับ ครับผม
โอเค เดี๋ยวให้พี่แอลเขาลองชมการโชว์ของพวกเราดีกว่านะคะ
ครับ
ขีดเปียกไหมคะเนี่ย
เปียกแล้วครับ
เปียกเหรอคะ
ครับ
น้องแอลดูสิคะเขาทำอะไรกัน
อ๋อเครื่องเราจะ
แทนการใช้
ใช่ ครับ
เปิดไฟนะคะ นี่เราก็ใช้เครื่องแรงดันจากน้ำนะคะ
ครับแสดงว่าเด็กเซนโยนี่มีความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์รอบรู้
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะมาจากของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะ
อ๋อครับแล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อีก
ใช่ค่ะ
สุดยอดมากๆเลยครับ
พี่แอลอยากมาลอง test ดูไหมครับ
ได้ครับยินดีครับ
ครับ
ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ดันเปิดบาร์ครับ
ประมาณนี้นะครับ
ครับผม
โอ
นี่
้ มันก็เปลี่ยน แรงดันน้ำจากหลัก
ใช่ครับ
วิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ
ครับผม
น่าทึ่งมากๆเลยครับอันนี้เราใช้เวลาทดลองกี่เดือนนะครับ
ประมาณ1 เดือนกว่า
อ๋อครับ สุดยอดมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ
สัญลักษณ์ภคินีที่พันเกี่ยว รวงข้าวเขียวพื้นสีทองผ่องไพศาล สีเทาแดงบอกความรักจากวันวาน ปมประสานเกี่ยวสัมพันธ์เดินนานปี ศึกษาดีมีวินัยใจเมตตา เราใฝ่หาคุณธรรมจะเกิดผล รู้หน้าที่มีวินัยอุทิศตน มุ่งอดทนเลิศล้ำการงานดี รู้คุณชาติศาสนาองค์กษัตริย์ เรารวมรักในเกียรติเธอศักดิ์ศรี ร่วมอุทิศมุ่งในรักสามัคคี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้แอลมาไง
นี่ก็จะพาน้องแอลเข้ามาเรียนรู้ที่โรงเพาะเห็ดของโรงเรียนค่ะ
ครับ
อันนี้นะ เทอมนี้เราจะเรียนเรื่องการเพาะเห็ดนางรมนะคะสรรพคุณของเห็ดนางรมก็คือจะช่วยในการลดน้ำหนัก อันนี้เราก็ให้เด็กมัธยมเรียนรู้ใน
อืมครับ
มีม .1 ม.2 ม.3 เรียนรู้เกี่ยวกับเห็ดนางรมในนั้นนะคะ
ครับ ก็ซึ่งก็คือน้องในระดับชั้นมัธยมก็จะได้นำความรู้จากตรงนี้ไปต่อยอดได้อีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็นำก็จะมีเห็ด ข้างในจะมีเชื้อเห็ดแล้วก็เห็ดก็จะออกมาแล้วก็นำไป แปรรูปเป็นอาหารกลางวัน
อืมครับ
แล้วก็ ถ้าเราไม่แปรรูปก็เราก็สามารถขายเป็นเห็ดสดได้เลยค่ะ
ครับก็สามารถต่อยอดเป็นอาชีพได้อีก
ได้
อืมครับ
อาชีพอีกค่ะ
เดี๋ยวข้างในนะ
ค่ะจากนั้นเดี๋ยวเราได้รับความรู้ในเรื่องของสรรพคุณของเห็ดแล้วเดี๋ยวน้องแอลสนใจที่จะไปดูข้างในไหมคะ
ครับ
ค่ะพร้อมแล้วก็เดี๋ยวจะ
ได้ครับ
เชิญเลยค่ะ
ไป ชม
ครับ
เดี๋ยวครูพาไป
ด้านในนะคะ
อันนี้เราก็ต้องรดน้ำนะคะรดน้ำให้ชุ่มชื้นตลอดเวลานะคะ อันนี้พอเรา เห็ดเนี่ยจะมีอายุได้ประมาณ 4 เดือน
อืมครับ
พอนำเห็ดมาไว้ในโรงเก็บเห็ดน่ะได้ประมาณ 2 เดือน แล้วก็จะเปิดปาก
อ่าครับ
เปิดปากให้
นี่คือหมดรอบแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะเนี่ยหมดแล้วนี่จะเริ่มหมดแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะวางชุดใหม่
ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนเซนต์โยเซฟเพชรบุรีเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงกับผมนั้นได้นำความรู้เกี่ยวกับเห็ดไปต่อยอดในโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียและได้เข้ารับการแข่งขันได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและกับผมนั้นจะนำความรู้ตรงนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน กับผมต้องขอขอบพระคุณท่านอธิการ และคณะเซอร์คณะครูที่อบรมสั่งสอนให้ความรู้โรงเรียนได้ปลูกฝังความรู้เกี่ยวกับเกษตรเศรษฐกิจพอเพียง ขอขอบพระคุณครับ
สถาบันแห่งชีวิตประดิษฐ์ศาสตร์ บนเส้นทางการศึกษานำพาผล เอกลักษณ์ประจักษ์จิตคริสตชน เป็นบุคคลเพื่อผู้อื่นอย่างยืนนาน